สวัสดีค่ะ วันนี้พวกพี่จะมาสอนการดราฟรูปกับโปรแกรม Photoshop นะคะ ก่อนอื่นมาดูการติดตั้งโปรแกรมกันก่อนค่ะ นี่จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดของตัวโปรแกรม Photoshop นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เพื่อทำการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะได้ไฟล์ zip แบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้คลิกขวาและเลือกตัวที่สี่ค่ะ จากนั้นรอโปรแกรมทำการแตกไฟล์ให้เสร็จก่อนนะคะ จะได้โฟลเดอร์ของ Photoshop ซี เอส หก มาค่ะ ในไฟล์จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์นะคะ ไฟล์ที่หนึ่งคือไฟล์สำหรับการติดตั้ง ไฟล์ที่สองคือไฟล์ที่สามารถทำให้โปรแกรมทำงานได้ค่ะ ให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่สามนะคะ แล้วก็กด Next ค่ะ รอจนโปรแกรมทำงานสำเร็จนะคะ จะมีไฟล์คำว่า Setup ขึ้นมาค่ะ ให้เปิดไฟล์ Setup ค่ะ แล้วก็รอให้โปรแกรมทำงานเสร็จค่ะ ให้เลือกคำว่า Try แล้วก็กด Accept ค่ะ มันจะมีเวอร์ชันให้เลือกนะคะ มันจะมีแบบ สามสิบสอง บิต และ หกสิบสี่ บิต สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบก็ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Install ค่ะ รอให้โปรแกรมประมวลผลเสร็จค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าโปรแกรมทำงานเสร็จแล้วและติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบสำคัญของหน้าต่างโปรแกรมนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แถบเมนูคำสั่งเป็นจุดรวบรวมชุดคำสั่งที่ใช้สำหรับเรียกคำสั่งต่างๆ เพื่อใช้จัดการไฟล์ภาพหรือตกแต่งภาพค่ะ สอง แถบตัวเลือกเป็นส่วนที่ใช้ในการปรับแต่งค่าการทำงานของเครื่องมือต่างๆ การกำหนดค่าในแถบตัวเลือกจะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่ใช้งานอยู่ สาม กล่องเครื่องมือเป็นส่วนที่ใช้เก็บเครื่องมือพื้นฐานในการทำงานในโปรแกรมสามารถเรียกใช้ชุดเครื่องมือย่อยโดยการคลิกลูกสามเหลี่ยมที่มุมด้านล่าง สี่ แถบชื่อเรื่องเป็นส่วนที่แสดงชื่อไฟล์ภาพที่เปิดใช้งานอยู่สำหรับโปรแกรม Photoshop แถบชื่อเรื่องจะเรียกเรียงกันเป็นแถบ แถบสถานะเป็นส่วนที่แสดงคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับภาพ เช่น เปอร์เซ็นต์ในการย่อขนาดไฟล์ภาพ และและขนาดไฟล์ภาพค่ะ
จะมาทำการดราฟรูปกันเลยนะคะ ให้เราเลือกไฟล์รูปที่เราต้องการจะดราฟนะคะ จากนั้นให้เราสร้าง layer กระดาษเปล่าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ลดความหนาของรูป เพื่อที่เราจะใช้พู่กันในการวาดนะคะ เลือกพู่กันนะคะ ใส่ขนาดของพู่กันเป็นสามนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ layer นะคะ ให้เป็นตามส่วนที่เราวาดนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เราวาดเสร็จแล้วนะคะ นี่จะเป็นลายเส้นของรูปนะคะ เราจะมาทำการใส่สีในรูปกันเลยค่ะ แถบข้างๆก็จะเป็นแถบสีที่เราจะใส่ในรูปนะคะ มาใส่สีกันเลยค่ะ เมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการเช็ครายละเอียดนะคะ หรือเราจะแก้ไขหรือเพิ่มในส่วนไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเซฟรูปนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่ไฟล์นะคะ แล้วกด Save for Web นะคะ ให้เลือกนามสกุลเป็น พี เอ็น จี นะคะ จากนั้นให้เรากดเซฟแล้วก็เลือกที่อยู่ที่เราต้องการจะเซฟนะคะ ใส่ชื่อไฟล์ไปค่ะ แล้วเราก็จะได้รูปนะคะที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะคะ รูปที่เราวาดไว้เมื่อกี้เมื่อเปรียบเปรียบเทียบกับต้นฉบับนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ